อ๋อตัวนี้ เอานะแม่ ไม่มีอีกบ่ นั่นน่ะคือเงิงใบตอง บ่ต้อมกะหาเด้เอานั่น
ดอกสวย
อืมมึงขาจ้ะพี่น้อง
พี่น้องเคยเห็นใหญ่ซำนี้บอกพี่น้องขา ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งมือสิบเท่า <laughs> อวบสวยๆเลย
อือหือบังการจ้ะพี่น้อง
มือขา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม All New Channel เนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหอนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุโขสุคนจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าเนาะ พามายามเบิ่งเห็ดก่อแดงเด้อจ้าพี่น้องจ้าเนาะบ่ต้อม
จ้า
เห็นแล้วคนจ้าพี่น้อง จักสิมีจักดอกเฮามาลุ้นกันเด้อจ้าพี่น้อง เข้ามารับชมคลิปก็ฝากไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลได้จ้าพี่น้องเนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่เลย จะได้มีกำลังใจ ทำคลิปไปเรื่อยเนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้า สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ แปดเดือนเจ็ดพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น
เห็นแล้วจ้ะพี่น้องสามดอกเรียงกันเนาะบ่ต้อม
ี่ จ้า
มันจะดอกงามๆเด้อจ้ะพี่น้องดอกบักใหญ่เลย พากันพยายามมึงจ้ะว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะบ่ต้อม
จ้า
อืมพุ่นน่ะดอกสะออนดอกนี่จ้ะพี่น้องดอกกำลังออกกันยังเด้อจ้ะเนี่ย นี่จ้ะ ดอกบักใหญ่สามดอกนี่ก็พอได้ เกี่ยวแล้วเนาะบ่ต้อมหากันเรื่อยๆเนาะบ่ต้อมเนาะ
มีต้นเดียวแต่ อ้อม
ต้นเดียวแต่ยามออกออกหลายขนาดเด้อจ้ะเนาะบ่ต้อม
แต่ที่เห็นที่เห็นมีเน่าอยู่สามดอกสลง
บ่
ดอกสวยๆจ้ะ
เบิ่งดอกบักใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง
ดอกเดียวกับเต็มตะกร้าแล้ว งามๆเลย
อืม
เสียดาย
ดอกบักใหญ่เลยบ่ต้อมกะหาเด้เอานั่น
ดอกสวยๆพี่น้อง
มารอบนี้เห็นเพิ่นตัดทิมอยู่บ่ล่ะ
บอบอ
บ่เห็นเนาะ มันจะพี่น้อง
ไป ดอกเล็ก
น่าจะออกหลายดอกแล้วสาวตรงนี้ค่ะตอน มันนี่กำลังออกเลยอ่ะ
อ๋อ
อ้าวรถซ้ำ
ไม่ขาดดึงไม่หลุดพี่น้อง
มีบอกว่าต้อม
นี่มีสองดอก เอาได้ให้เลย
โอ้ดอกมันใหญ่จ้ะพี่น้อง
โอ้โหหมดคันเต็มเลยดอกใหญ่จริงแหละ
เอาเอาขึ้น
เคาะหมดคันก่อน ดอกสวยขนาดเลย
ปอยสามดอกเกือบเต็มตะกร้าจ้ะพี่น้อง
จ้าครับ ดอกเล็กอยู่ อ๋อ
หมดบ่บ่ต้อมมา
หมด
ปอตัวนี้ เอาได้ไหม ยังมีอีกบ่ นั่นน่ะคือเงิงใบตอง
ดอกสวยจ้ะ
มีแน่เขียวมาตัว คือเงิงใบตองคือเงิงนั่นนะ นี่บ่ ปัญญามเพิ่นออกออกหลายหลายเนาะบ่ต้อม
ต้นเดียวนี่สามสิบกว่าดอกแล้วยัง งามๆจ้าดอกใหญ่ๆเลยเห็ดเห็ดแดงหลวงเลยเห็ดก่อหลวงพี่น้อง
ไม่กระเจี๊ยบก็มีได้อเนาะ
มีมี
เห็นแล้วบ่ เบิ่งแล้วบ่บ่ต้อม
นี่รอยเน่าของดอกคู่ มีสวย
เบิ่งจ้าพี่น้อง อุ้ยเบิ่งรอยเน่าเพิ่น โอ้โหดอกนี่งามขนาดจ้ะ อือหือเบิ่งขาจ้ะพี่น้อง
พี่น้องเคยเห็นใหญ่สำนี้บอกพี่น้องขา ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งมือสิบเท่า <laughs> อวบๆสวยๆเลย
ปาด เอาไปให้สาวนิ่มปิ้งกินบ่ฮะ
น่ะ
อือหือ มีบ่บ่ต้อม
นี่โอ้นี่ดอกนี้
ปอดอกนี้แห้งบักใหญ่
สุดยอดดอกนี้
อือหือเบิ่งการจ้ะพี่น้อง
มือขา
สะอ่อนขนาดเลย
สุดยอด
อ๋อ
ฟอง งามๆจ้ะ
เต็มตะกร้าแล้วพี่น้องจ้ะ
เต็มตะกร้าเลยจ้ะ
มีอีกแล้วเบิดแล้วบ่
เดี๋ยวต้องดูก่อน
นั่นดีดอกหันหน้าว่าสำหรับเสียดายขนาดเนาะ
เงา
เจ้าบ่ได้เขียวบ่บ่ต้อมแท้นะ มันจะพี่น้องเสียดายขนาดเน่าเลย เห็นแต่ทางสามีเพิ่นเก็บเนาะบ่ต้อมเนาะ สะออนกระเจ้าไอ้เชิดสะออนกระเจ้า อิหยังนะ ทางพี่น้องทางภาคอีสานเนาะบ่ต้อมหลายๆคนจ้ะพี่น้อง
ไม่มีแล้ว
บ่มีบ่ เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง
สรุปผลงานจ้า
อุ้ย
โอ้ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก
มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะบ่ต้อมจักดอกนะ
จ้ะ
เต็มตะกร้าแล้วจ้า
แปดเก้าดอกพี่น้องเต็มตะกร้าเลยไปเก้าดอก ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมมานิว Channel เลยนะครับผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องวันนี้บ่าวต้อมกับสาวรุ่งขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง